นิสัยอันตรายนิสัยที่3นะคะ หลายๆคน ก็ยังเป็น ตัวแพรเองก็ยังเป็นอยู่ นิสัยอันนี้เราจะเป็นนิสัยที่แบบเราต้องเกลาตัวเองให้มากๆ ก็คือนิสัยของการคิดลบ คนเราเนี่ยเกิดมา ด้วยสภาวะที่เราเจอตั้งแต่เด็กใช่ไหม มันอาจจะมีภาวะในการที่เราเจอในเรื่องราวที่ไม่ดีบ้างหรือว่าดีบ้าง แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วว่ามันจะปกป้องตัวเอง แต่การที่เราแบบซึมซับสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะมาตั้งแต่เด็กเรายังเป็นแบบ เด็กน้อยยังไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้อย่างเงี้ย แล้วมันยังไม่แตกฉาน มันยังไม่สามารถประมวลได้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีนิสัยหนึ่งที่มันติดตัวกับเรามาก็คือนิสัยของการคิดลบ ซึ่งคนที่คิดลบเนี่ย คือเป็นความคิดที่อาจจะไม่ดีอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ แต่ว่าการคิดลบมันก็คือมันเป็นข้อเสีย แพรคิดว่ามันเป็นข้อเสียเลยล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดี อย่างที่แพรพูดไปว่าตอนแรกๆเนาะ คือคนเราเกิดมาเนี่ย มันจะมีสภาวะการปกป้องตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็น ธรรมดา มันเป็นธรรมชาติ เรื่องธรรมชาติ อย่างตัวแพรเองแพรก็เป็น เวลาที่เราเจอปัญหาแล้วเข้ามากระทบอย่างเงี้ย ในวันนั้นมันเหมือนกับว่าเราจะต้องแสดงการปกป้องตัวเองขึ้นมา แล้วเราจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไร อย่างสมมุติว่าเราเจอความรัก แล้วรักครั้งแรกอาจจะเป็นรักที่ไม่ดีอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นเราเหมือนเราจะตั้งกำแพงมาอีกชั้นหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ แต่ในทางกลับกันค่ะทุกคน การคิดลบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ปิดกั้นตัวเราเองเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นโอกาส เรามีโอกาสหรือว่าอะไรต่างๆที่เข้ามาหาเราเงี้ย เราจะมองลบไว้ก่อน เราจะมองไม่เห็นโอกาสนั้นเลย มันเป็นข้อเสีย มันทำให้เราพลาดทั้งโอกาส ทั้งคนดีๆเข้ามาในชีวิต อย่างเช่นสมมติว่าตัวเราเองเนี่ย เราต้องการคบคนดี เราต้องการคนที่มีน้ำใจ คนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้ามาในชีวิตถูกต้องไหม แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะ ตัวเรายังเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย แล้วเราจะได้รับคำแก้ต่าง ของคำพูดเนี้ย ประมาณว่าเขามองโลกในความเป็นจริง ซึ่งเขาก็พูดถูกนะคะ มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่การมองโลกในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจากสภาวะภายในของตัวเขาเอง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดใครได้ แม้กระทั่งแบบคนที่อยู่ต่อหน้าเรา คือถ้าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ เหมือนกับว่าเราปิดกั้นทุกอย่างไม่ให้เข้ามาหาเราแล้ว เราปิดกั้นสภาวะ เราปิดกั้นโอกาส เราปิดกั้นแบบความรักดีๆ เราปิดกั้นทุกอย่างที่จะเข้ามาหาเราแล้วนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ เราไม่ควรยินดีกับเรื่องนี้ แต่ว่า แพรว่านิสัยเนี้ยเราสามารถแก้ได้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปกติแพรจะเป็นคนที่อาจจะใจร้อนนะคะ ข้างในเราจะร้อน แต่ว่าข้างนอกเราจะแสดงออกด้วยความเย็นเฉยๆ มันเหมือนคนที่มองเข้ามา เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนอารมณ์เย็น แต่แท้จริงแล้วเรารู้ว่าเรายังคุยกับตัวเองอยู่ข้างใน เพราะว่า เราไม่ชอบอารมณ์ที่มันแบบ เป็นอารมณ์รุนแรงหรือต่อต้านหรือคำแรงๆอะไรประมาณนี้คือเราจะไม่ชอบอะไรแนวนั้น แล้วทีเนี้ยพอแพรเริ่มปรับตัวเองใช่ไหม เสียดายเวลาที่ผ่านมา ซึ่งแพรแบบตัดโอกาสไปเยอะมากในการที่มองโลกทุกอย่างไปแบบแง่ลบ สมมุติเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วในชีวิต ทำไมมันต้องเกิดแบบนี้กับฉัน ทำไมแพรไม่ได้มองเลยว่าสิ่งนั้นมันสอนอะไรเราบ้าง จนสุดท้ายปั๊บแพรเริ่มมาเรียนรู้จิตใจตนเอง แพรเริ่มเห็นว่าเฮ้ยข้างในของเราเนี่ย มันมีแรงต่อต้าน มันทำให้เราโทษหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันทำให้เราไม่เห็นโอกาส มันทำให้เรามองไม่เห็นแบบสิ่งที่มันดีๆอยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยนี้นะคะ แพรจะบอกว่าถ้าใคร แบบสามารถที่จะตัดได้อย่างเงี้ยทุกคน แพรว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลย เอาจริงๆนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยแหละที่เราจะตัดอารมณ์ลบอารมณ์ร้ายๆเราพัฒนาได้นะคะ แพรก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณบอยวิสุทธิ์ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าวิธีการแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้หนังยางล้างใจ ซึ่งแพรอยากจะบอกว่าอันนี้ใช้ได้จริงๆ เราจะมีหนังยางอีกอยู่เส้นหนึ่ง อยู่ที่แขนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาใดที่เราคิดลบ คิดลบอะไรก็ช่าง ดูสิ่งในแง่ลบ ดึงดูดสิ่งในแง่ลบหรืออะไรก็ช่าง แพรดีด แล้วหลังจากดีดปั๊บอะค่ะ ให้เราแทนสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น ให้เรามองหาสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในตรงนั้น ให้เห็นให้ได้ เอาข้อหนึ่งก็ได้ แล้วก็ขอบคุณไปเลย ให้แทนแบบว่าคุณค่าที่เราจะไปมอง ถ้าเรามองโลกในแง่ลบ เรามองสิ่งต่างๆในแง่ลบ เราแทนคำพูดเหล่านั้น ด้วยการดึงสติของเรากลับมาปั๊บ เราดีดหนังยางปั๊บแล้ว เราแทนคำพูดดีๆเข้าไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวแย่แค่ไหน ขอให้เราพูดกับตัวเองว่าเราโชคดีจัง เราเจอเหตุการณ์เนี้ยถึงมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่เราบอกตัวเองไปเลยว่าเราโชคดีจัง ที่เรายังแบบนี้อยู่อะ ที่เราสมมติว่าเราเกิด อะไรต่างๆ แพรไม่อยากจะพูดถึงเนาะ แต่ว่าให้เราแทนค่าของความดีในข้อนั้นอะ มันต้องมีสักอย่างที่เราจะมองเห็น นั่นแหละค่ะ ฝึกบ่อยๆ แล้วเราจะมองเห็นว่ามันมีอะไรดีๆอยู่ข้างนอกแบบเยอะมาก แล้วเราจะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกอัตโนมัติ